iPhone 8 Plus ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมยังคงน่าซื้ออยู่ไหมน่าใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับและที่สำคัญมันจะยังใช้ได้อีกสักกี่ปีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ตี๋ ice มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆกับ iPhone 8 Plus นะครับผมอาจจะด้วยเพราะว่าหน้าตาของน้องเขาสเปคของน้องเขาราคาของน้องเขานะครับผมตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่แบบเอื้อมถึงเพราะว่ารุ่นใหม่ๆช่วยตบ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 ราคาให้น้องเขามาลงมาอยู่ในระดับที่มันสามารถเอื้อมถึงได้นะครับซึ่งตี๋ ice ก็ลองไปค้นๆมานะครับผมเพราะว่าตัวของ iPhone 8 Plus ตัวนี้เนี่ยไม่มีมือหนึ่งเลยนะหามือหนึ่งยากพอสมควรแล้วนะครับผมก็จะอยู่ในโซนแบบราคามือสองนะครับก็อยู่ที่ประมาณหลัก หนึ่งหมื่น บาทนิดๆ หนึ่งหมื่น บาทต้นๆหรือประมาณ เก้าพัน ก็แล้วแต่สภาพแล้วกันนะครับแต่ก็อยู่ประมาณน่าถือว่าเป็นตีเป็นหลักหมื่นแล้วกันพอที่หลายๆคนเนี่ยกำลังจะเอื้อมถึงนั่นเองนะครับซึ่งพอราคามาประมาณนี้เนี่ยหลายๆคนก็ลังเลดีว่าจะเอา iPhone 8 Plus ดีไหมหรือจะไป Android รุ่นหมื่นใกล้เคียงพอๆกันนะครับผมที่มันออกมาใหม่กว่าอะไรประมาณนี้เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยตี๋ ice จะมาเล่านะครับผมรีวิวต่างๆว่ามันยังคงน่าใช้อยู่ไหมนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้รีวิวดีๆแบบนี้ในทุกๆวันแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวเนี่ยในการทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับเรื่องแรกที่จะพูดถึงนะครับก็คือสเปคคร่าวๆของ iPhone 8 Plus นี้ก่อนแล้วกันนะครับเรื่องของหน้าจอตัวนี้หน้าจออยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับเป็นหน้าจอแบบ Retina เอช ดี นะครับผมหรือว่าง่ายๆก็คือ ไอ พี เอส นั่นเองนั่นแหละครับผมความละเอียดนะครับอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับผมไม่มี Full เอช ดี Plus นะเป็น Full เอช ดี เฉยๆนะครับผมซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงนี้แล้วเนี่ยมันยังจะแบบหน้าจอมันเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงแล้วกันเนาะอ่ะส่วนของชิป ซี พี ยู นะครับใช้ชิป ซี พี ยู เป็น เอ สิบเอ็ด Bionic นะครับผมซึ่งเป็น Bionic รุ่นแรกด้วยที่มาช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานในเรื่องของมี Machine Learning ในการเรียนรู้ต่างๆนะครับผมช่วยประหยัดพลังงานเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับให้แรมมาอยู่ที่สามกิกะไบต์โดยจะมีอยู่สามความจุนะครับผมความจุ หกสิบสี่กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับอันนี้ให้แนะนำเลยแล้วกันนะเผื่อใครที่กำลังเล็งๆอยู่นะครับแต่อันแนะนำเลยว่าถ้าจะซื้อเนี่ยอาจจะลองมองหาเป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกแล้วกันนะครับผมเพราะว่า หกสิบสี่กิกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยมันเริ่มใช้ไม่ค่อยพอแล้วนะครับ หกสิบสี่กิกนะถ่ายรูปแป๊บๆเดี๋ยวมันก็เต็มแล้วยิ่งแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยพอเราใช้งานมันก็จะบวมเอาบวมเอาบวมเอานะครับมีรูปมีคุกกี้มีไฟล์ขยะสะสมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะบวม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 หกสิบสี่กิกไม่พอแน่นอนนะครับตัวกล้องของ iPhone 8 Plus ตรงนี้นะครับให้มาอยู่สองตัวก็คือเลนส์หลักเป็นเลนส์ wide กับอีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ telephoto นะครับผมความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับกล้องหน้าเป็นแบบ FaceTime เอช ดี นะครับผม เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่ สองพั พันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิแอมป์นะครับก็ถือว่าอ่ะถ้าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แบตเตอรี่หลักนี้เนี่ยหลัก สองพัน ไม่ถึง สามพัน เนี่ยถือว่าน้อยไปนิดนึงนะกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมอันนี้ก็พอเป็นสเปคคร่าวๆคร่าวๆแล้วกันเดี๋ยวพอใช้งานจริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะพูดถึงดีไซน์กันก่อนละกันดีไซน์ของตัว iPhone 8 Plus ตรงนี้นะครับผมเนี่ยพอหันหน้ามาปุ๊บแบบนี้นะครับใครเห็นก็รู้ว่าคือ iPhone นั่นเองนะครับผมหน้าตาเอ่อเป็นแบบฉบับ iPhone เลยนะครับผมที่มีขอบนะครับหนาๆด้านบนด้านล่างพร้อมกับปุ่มโฮมที่สามารถสแกนลายนิ้วมือตรงนี้ได้นะครับผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการสแกนลายนิ้วมือก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายหลังจากที่พอมีไวลงไวรัสเพิ่มเติมเข้ามานะครับระบบของการสแกนหน้านะครับมันก็เริ่มจะใช้งานลำบากนิดนึงนะแต่พอมีสแกนลายนิ้วมือเนี่ยไม่ว่าเราจะใส่หน้ากากกี่ชงกี่ชั้นร้อยชั้นก็ว่ากันไปก็ยังคงสแกนได้นั่นเองนะครับและด้วยดีไซน์ที่มันเป็นแบบนี้นะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยเออยังคิดถึงความเป็น iPhone ในรุ่นเก่าๆอยู่นะครับผมถ้าแบบว่าให้เปรียบนะคนในยุคที่แบบทัน iPhone รุ่นแบบนี้พอเห็นไปไหนมาไหนเนี่ยพอถือแบบเนี้ยรู้เลยว่าเป็น iPhone นะถ้าเป็นมือถือ Android ในหลายๆรุ่นณปัจจุบันนะครับผมมันก็ทำหน้าจอให้มันแบบว่าเต็มขอบเต็มจอเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะครับเหมือนเหมือนกันหมดเลยบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำถ้าไม่เห็นด้านหลังก็จะไม่รู้ว่ามันคือรุ่นอะไรนะครับแต่นี้หันหน้ามาปุ๊บรู้เลยว่าคือ iPhone นั่นเองนะครับมันเป็นเอกลักษณ์มากๆมากๆเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนตัดสินใจเล็งจะใช้งาน iPhone ที่เป็น iPhone 8 Plus อะไรประมาณนี้นะครับและถ้าเราพลิกมาดูที่ด้านหลังนะครับผมก็จะเห็นความมันเงาสวยงามวิ้งวิ้งกับตัวของ iPhone 8 Plus เพราะว่าเขาใช้วัสดุด้านหลังเป็นกระจกนะครับผมซึ่งนอกจากจะมีความพรีเมียมความเงาความวาวแล้วนะครับกระจกตรงนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับผมในการ Wireless Charge ได้ด้วยนะครับผมแบบว่าเอาไปแปะวางกับแท่นชาร์จก็ชาร์จใช้งานได้เผื่อในอนาคตรองรับเรื่องของการใช้งานที่มันไร้สายมากยิ่งขึ้นเนี่ยตัวของการชาร์จ wireless ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยซึ่งใน Android ราคาประมาณหลักหมื่นตรงนี้นะครับผมบางแบรนด์ก็อาจจะมีมาให้มั้งไม่แน่ใจหรือบางแบรนด์ส่วนมากนะเท่าที่จำได้นะครับบางแบรนด์ส่วนมากในราคาหลักหมื่นเนี่ยตรงนี้ไม่มีตัวของ wireless charge มาให้ด้วยนะครับแต่ iPhone 8 Plus มีอยู่นะเพราะว่าเป็นอดีตตัวท็อปนั่นเองนะครับมาที่เรื่องของการใช้งานโซเชียลกันบ้างนะครับการใช้งานทั่วๆไปเลยเนี่ยตัวของ iPhone 8 Plus ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยมันไหวไหมเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอย่างแรกคืออ่ะการใช้งานเรื่องของ Facebook ไอ จี Twitter นะครับผมบอกได้เลยว่ายังคงใช้งานได้ลื่นๆไหลๆนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าจอที่มีขนาด ห้าจุดห้า นิ้วไม่ได้ใหญ่มากๆเท่ากับตัวของ Android หลายๆตัวนะครับผมแต่ก็ถือว่ายังคงใช้งานได้ไหลๆลื่นๆยังมีความเต็มจออยู่นะเต็มตาอยู่นะครับปัด Facebook ไอ จี เนี่ยก็ยังคงลื่นอยู่นะครับผมถึงแม้ว่าจะยังคงเป็นจอแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์แบบเดิมๆอยู่นะครับแต่ในขนาดฝั่ง Android เนี่ยเขาไป เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กันแล้วนะครับในราคานี้ก็มีมาให้แล้วนะสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับแต่ด้วยความที่แบบว่า นะมันก็ยังยังลื่นๆอยู่แหละ แต่ถ้าอยากจะได้ลื่นจ้าๆขนาดนั้นเนี่ยแล้วก็ได้หน้าจอใหญ่ที่มันฟินเต็มตาเนี่ยอาจจะมองไปตัวของ Android ที่แบบในราคา rate ราคานั้นประมาณนั้นมากกว่านะครับผมถ้าอยากจะได้ลื่นเนาะแต่ถือว่าการใช้งานอะไรต่างๆทั่วๆไปนะครับบวกกับชิป เอ สิบเอ็ด Bionic ด้วยแล้วเนี่ยมันยังคงเป็นชิปที่แรงอยู่นะครับผมเอามาเปิดใช้งานสลับแอปนะครับ Facebook ไอ จี สลับไปสลับมาเนี่ยมันก็ยังคงลื่นปื๊ดๆอยู่นะครับผมถือว่าเราสามารถจะปล่อยผ่านได้เลยกับตัวของการใช้งานโซเชียลนะครับผมแต่มีอีกนิดนึงอีกนิดนึงถ้าใครเป็นสายที่เอาไว้ใช้ดูหนังนะครับดูหนังฟังเพลงดู YouTube ดู Netflix นะครับผมด้วยความที่เป็นหน้าจอแบบนี้นะหน้าจอที่เป็นขนาด ห้าจุดห้า นิ้วและใช้เป็นสัดส่วน สิบหกต่อเก้า อยู่นะครับในบางคอนเทนต์ณปัจจุบันแล้วนะครับเขาทำมาเพื่อรองรับจอแบบรุ่นใหม่ที่มันมีสัดส่วนที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับอย่าง สิบเก้าต่อเก้า หรือ ยี่สิบต่อเก้า อะไรประมาณนี้นะครับผมคอนเทนต์พวกนั้นเนี่ยพอมาอยู่ในตัวของ iPhone 8 Plus อ่ะเออเราจะเห็นว่ามันมีความเป็นแถบดำทางด้านบนด้านล่างไม่สามารถขยายได้นะครับผมมันอาจจะรู้สึกว่าดูไม่ได้เต็มอิ่มเต็มตาขนาดนั้นอาจจะขัดหูขัดตากับความเป็นแถบดำตรงนี้นิดนึงนะครับอย่างคลิปของอาตี๋รีวิวก็จะเป็นสัดส่วนใหม่แล้วนะถ้าใครดูใน iPhone 8 Plus อยู่หรือว่า iPhone เจ็ด Plus ที่เป็นหน้าจอแบบเนี้ยมันก็ยังคงมีขอบดำนะครับผมมันจะมีขอบดำอยู่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พิจารณานิดนึงสำหรับการใช้งานณปัจจุบันนะครับผมแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เป็นจอ ไอ พี เอส นะครับผมการดูหนังการดูอะไรแบบเนี้ยอาจจะคมชัดสีดำดำสนิทหรือว่าสีขาวสว่างสดใสไม่เท่ากับตัวจอที่เป็น โอ แอล อี ดี ในตัวของ Android บางรุ่นใน rate ราคานี้เหมือนกันนะครับที่เขาจะได้ให้จอเป็น โอ แอล อี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาแล้วนะครับคมๆกริบๆนะครับผมในตัวของ iPhone 8 Plus ตัวนี้อาจจะสู้ในเรื่องของความคมตรงนั้นไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องเป็นอีกจุดหนึ่งที่พิจารณาเผื่อใครซีเรียสว่าอยากจะได้จอคมๆสวยๆนะครับอาจจะมองไปเป็นตัว Android รุ่นที่ได้จอเป็น โอ แอล อี ดี นะครับผมนะอันนี้ก็พิจารณานิดนึงแล้วกัน และถ้ามาดูในเรื่องของการถ่ายภาพกันบ้างนะครับผมตัวของ iPhone 8 Plus ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยถ่ายภาพออกมาเป็นยังไงเอาไปใช้งานต่อได้ไหมเผื่อใครจะเอาไปทำงานนะครับอย่างแรกที่จะพูดถึงเลยของตัว iPhone 8 Plus นะครับก็คือเลนส์อาจจะสู้ตัวของ Android ไม่ได้ที่เขาให้เลนส์มาสี่ตัวห้าตัวพึบพับบึบบับกันไปหมดเลยนะครับผมมีทั้งเลน Wide Ultra Wide Tele Macro อะไรแบบนี้นะครับแต่ตัวนี้มีแค่เลน Wide กับเลน Tele นะครับผมการใช้งานอาจจะไม่ได้หลากหลายเท่ากับตัวของ Android นะครับผมที่แบบให้เลนมาเยอะขนาดนั้นนะครับแต่พอเอามาถ่ายใช้งานจริงๆก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันก็ยังคงมีภาพที่ตุ่นๆนิดนึงสีก็ออกจะเรียวๆเรียวๆหน่อยนะครับผมอาจจะด้วยความเป็น character ของ iPhone อยู่แล้วที่จะเน้นความสมจริงความ real นะครับแต่อย่างหนึ่งที่อาจจะสู้เรื่องของ Android ไม่ได้นะครับก็คือจำนวนพิกเซลที่ Android จะเยอะกว่านะครับบางแบรนด์เนี่ยได้เป็นหนึ่งร้อยแปดล้านอะไรประมาณนี้นะครับผมและที่สำคัญที่พิจารณาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวของโหมดถ่ายภาพอะโหมดของถ่ายภาพในตัวของ iPhone นะครับผมมันแทบจะไม่มี ลูกเล่นอะไรเลยนะครับไม่มีลูกเล่นอะไรเลยนะครับสามารถกดถ่าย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 ได้อย่างเดียวในขณะที่ Android นะครับมีลูกเล่นถ่ายนู่นนี่นั่นเปลี่ยนนู่นมีโหมดสนุกสนานเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่ตัวของ iPhone 8 Plus ไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้ก็อาจจะเหมาะกับคนบางคนที่โอเคไม่ได้อยากให้โหมดเหมิดอะไรมันรกขนาดนั้นนะครับแค่อยากจะหยิบขึ้นมาแล้วก็ถ่าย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 เออมันก็มีบางคนที่เป็นแบบนั้นอยู่นะครับผมที่ก็น่าจะเหมาะกับการใช้งานกับตัวของ iPhone 8 Plus ที่หยิบมาแล้วก็ถ่าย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 แค่นั้นก็จบไปแต่ส่วนในเรื่องของคุณภาพภาพนะครับเราก็สามารถเอาไปใช้งานเอาไปแต่งต่อได้อยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะครับผมในเรื่องของความคมชัดอะไรต่างๆก็ยังยังยังคงโอเคอยู่ยังคงโอเคอยู่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผมและถ้ามามองในเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้างล่ะตัวของ iPhone 8 Plus ถ่ายวิดีโอได้เก่งขนาดไหนได้ดีไหมนะครับเอ่อถ้าให้คะแนนการถ่ายวิดีโอนะเดี๋ยวไอรู้สึกว่ากินขาดกับ Android ในเรทราคานี้เนี่ยพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าอ่ะอย่างแรกสามารถถ่ายแบบ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ได้แบบลื่นๆหนึบๆเรื่อยๆนะครับผมในตัวของ Android นะบางรุ่นด้วยเหมือนกันนะครับอาจจะยังดันได้ไม่ถึง โฟร์ เค หกสิบ frame rate ได้ด้วยซ้ำไปนะครับผมแต่ตัวนี้ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ถ่ายวิดีโอได้แบบเนียบๆลื่นๆเรื่องของการกันสั่นอะไรต่างๆนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีนะเรื่องของ โอ ไอ เอส นะครับ อี โอ เอส นะครับผมเรื่องของการกันสั่นแบบนี้เนี่ยตัวของ iPhone 8 Plus ก็ยังคงทำได้ดีนะครับไม่มีภาพย้วยไม่มีภาพยึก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 นะครับผมแล้วก็เรื่องของความ smooth ของ frame rate ภาพเนี่ยก็ทำได้ลื่นๆ smooth smooth นะครับผมแล้วก็มันเก่งมากๆเลยเรื่องของการจับโฟกัสนะครับผมจับโฟกัสได้ดีมากเวลาถ่ายวิดีโอนะในบางแบรนด์ Android เนี่ยจะรู้สึกว่ามีความจึ๊ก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 อย่างเงี้ยแต่ตัวของ iPhone 8 Plus นะครับมันแบบว่าวืบวืบวืบไม่มีการที่แบบภาพมันจึ๊ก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 เลยนะครับผมถือว่าเก่งในเรื่องของการโฟกัสพอสมควรเลยนะครับและอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับกล้องนะครับที่หลายๆคนน่าจะอยากรู้ก็คือเวลาเอาไปถ่าย Story ไอ จี เนี่ยมันจะลื่นไหมยังลื่นอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้อาจจะพ่วงกับเรื่องของการเล่นใช้งานโซเชียลนิดนึงนะครับผมก็คือ บางคนเล่น ไอ จี แล้วได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของ iPhone ว่าถ่าย Story ไอ จี ลื่นๆนะครับตัวของ iPhone 8 Plus แน่นอนก็สามารถถ่าย Story ไอ จี ได้ลื่นๆอยู่แล้วนะครับผมได้ลื่นๆกว่า Android ด้วยเพราะว่าอันนี้ไม่ได้เกี่ยวในเรื่องของกล้องหรือว่าอาจจะไปด่า Android ว่าเฮ้ยทำไมถ่ายออกมาไม่ลื่นนะครับผมอันนี้เป็นตัวของระบบ Instagram ด้วยนะครับที่ทำมารองรับในตัวของฝั่ง iPhone ที่มันมีจำนวนรุ่นน้อยอะไรแบบเนี้ยเออเลยทำให้รีดประสิทธิภาพการถ่าย Story ไอ จี ได้ดีกว่าตัวของ Android ที่แบบมีรุ่นหลากหลายเยอะแยะมากมายทำให้ถ่ายได้ไม่ลื่นพอนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการถ่าย Story ไอ จี เนาะและถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นเกมล่ะสายเกมเมอร์ยังเล่นได้ไหวเล่นได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับผมจากที่ ตี๋ ice นะครับได้ลองเล่นมาในหลายๆเกมนะครับผมอาจจะเป็นเรื่องของ อาร์ โอ วี อันนี้ปรับสุดอะไรต่างๆได้สบายๆอยู่แล้วนะครับผมเรื่องของ Call of Duty อันนี้ปรับสุดปรับอะไรก็ยังคงใช้งานได้ ดีอยู่นะครับผมและอีกเกมหนึ่งนะครับ Summoner War นะครับ Summoner War ตัวใหม่นะครับก็ทำออกมาได้ดีภาพก็ปรับสุดเล่นได้ลื่นๆนะครับเล่นได้ลื่นๆเลยกับเกมพวกนี้ถือว่า เอ สิบเอ็ด Bionic เนี่ยยังคงมีความแรงปลื้บๆปลาดๆอยู่นะจากที่เจ๊ไอซ์เคยไปอ่านข้อมูลมานะครับอ่านข้อมูลมาว่า iPhone 8 Plus เนี่ยเคยถูกนะเคยถูกนิยมใช้ในพวก e-sport นะครับการแข่งขันเกมต่างๆเนี่ยแต่ในปัจจุบันล่าสุดเนี่ยช่วงช่วงเพิ่งต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองมั้งนะครับที่เขาค่อยๆขยับมาเป็นในตัวของ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับผมเออแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาใช้ตัว iPhone 8 Plus ในการแข่งขันกันมาแบบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับจี อะไรต่างๆนะครับผมเพราะว่าอ่ะด้วยการจับถือจับถือนะครับผมยังมีขอบตรงนี้ทั้งด้านบนและด้านล่างมันก็เหมือนอารมณ์เหมือนประมาณแบบจอยเกมมีที่พักมืออะไรประมาณนี้ตี๋ไอก็ยังรู้สึกว่าชอบนะชอบกับการเล่นเกมกับตัวของ iPhone 8 Plus อยู่นะครับผมที่มันมีที่วางมืออะไรประมาณนี้ใครๆชอบเหมือนกันบ้างนะ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะครับและนอกจากเรื่องของการเล่นลื่นแล้วนะครับผมอ่ะเรื่องของการจัดการความร้อนอันนี้พอเล่นไปนานๆสัก สิบห้า นาที สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาทีขึ้นไปนะครับก็จะเริ่มมีความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยมาพอสมควรเลย แล้วถ้ายิ่งมีความร้อนปุ๊บๆนะครับผมอ่ะ frame rate ก็จะเริ่มเริ่ม drop มานิดนึงละเริ่ม drop มานิดนึงละเพราะว่าเทคโนโลยีที่มันเก่าด้วยและเกมใหม่ๆมันก็เริ่มมีความปรับกราฟิกให้มันแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็ต้องก็พอเข้าใจได้ก็พอเข้าใจได้นะครับผมแต่เล่นถือว่าพอถูๆไถๆเล่นสนุกสนุกกันไปสักสี่สิบนาทีอะไรมาเนี้ยยังพอเล่นได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเล่นเป็นแบบ สามสี่ ชั่วโมงอันนี้ก็ไม่ไหวนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนก็ตามนะครับและอีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนน่าจะสงสัยนะครับผมว่าถ้าซื้อ iPhone 8 Plus มาแล้วเนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับผมเออมันจะรองรับเทคโนโลยี ห้าจี ไหม อันนี้บอกได้เลยนะครับว่า iPhone 8 Plus นะครับผมยังคงใช้งานได้สูงสุดอยู่แค่ สี่จี นะครับผมถึงแม้จะมี ห้าจี หกจี เจ็ดจี แปดจี ออกมานะครับผมก็ไม่สามารถใช้งานพวกนั้นได้นะครับผมอ่าอันนี้แต่จริงก็ถือว่าการใช้งาน สี่จี ณ ตอนนี้ก็ถือว่าเพียงพออยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่า ห้าจี เนี่ยก็ถือว่ายังคงมีราคาสูงเหมือนกันนะครับผมกับเรื่องของเทคโนโลยี ห้าจี เนาะอ่ะและมาถึงหัวข้อที่สำคัญมากๆนะครับผมสำคัญมากๆและหลายๆคนอยากจะรู้ว่าพี่ผมซื้อมาในปีนี้เนี่ย มันจะยังใช้งานได้นานขนาดไหนมันคุ้มกับเงินที่ผมเสียไปไหมนะครับสำหรับ iPhone 8 Plus ตัวนี้นะครับผมสำหรับ iPhone 8 Plus ตัวนี้บอกว่าถ้าจะใช้งานได้อีกนานขนาดไหนนะครับบอกได้เลยว่าประมาณ สามถึงสี่ ปีขึ้นไปนะอันนี้เดี๋ยวไออิงมาจากอะไรอิงมาจากการอัปเดต iOS นะครับผมการอัปเดต iOS ก็คือระบบปฏิบัติการของ iPhone นั่นเองนะครับผมตอนนี้เนี่ย จะขึ้น iOS สิบห้า นะครับ iOS สิบห้า นะ คาดการรุ่นที่จะสามารถอัปเดต iOS สิบห้า ได้เนี่ย ก็คือตั้งแต่รุ่น iPhone เจ็ด เป็นต้นมานะครับ สิบหก นะครับผมก็จะสามารถใช้งานในรุ่น iPhone 8 เป็นรุ่นสุดท้ายหรือเปล่า หรืออาจจะมีลุ้นว่า iPhone เจ็ด จะยังคงใช้งานใน iOS สิบหก ได้อีกไหมนะครับ ถ้า iPhone เจ็ด ยังใช้ในงานใน iOS สิบหก ได้เนี่ย ก็ถือว่าต่ออายุไปได้อีกปี อีกปี อีกปีไปได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า iOS เนี่ยจะมาในทุกๆปีอยู่แล้วนะครับผมก็ถือว่ายังคงอีกไกลนะกว่าจะถึงคิวของ iPhone 8 Plus หรือกับ iPhone 8 นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ตัดสินใจแล้วนะว่าเนี่ยฉันจะเอา iPhone 8 Plus แน่นอนนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่จะไอจะบอกว่าเอ่อ iPhone 8 Plus อ่ะเป็นที่นิยมมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ของตอนนี้ก็เริ่มจะขาดตลาดไปเดินตามหาพวก Banana ไอ ที นะครับศูนย์ เอ เอส อะไรแบบนี้เนี่ยจะไอเคยลองไปเดินหาดูแล้วนะ ก็ไม่ค่อยจะมีของเลยนะครับ ผมอาจจะมีเป็นบางสาขาจริงๆเลย ซึ่งนะครับตี๋ไอนะไปเจอเว็บหนึ่งมานะครับที่ยังคงมีของตัวของ iPhone 8 Plus เนี่ยวางขายอยู่นะครับผมชื่อเว็บว่า ชี้เป้า ดอท คอม นะครับใครที่สนใจอะไรยังไงนะครับก็ลองเข้าไปดูที่เว็บนี้ดูนะครับผมแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมอันนี้ก็เป็นในความรู้สึกการใช้งานของตี๋ไอนะครับบางคนเนี่ยโอเค ซื้อแล้วใช้งานมาเรื่อยๆแล้วอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ก็ได้นะครับลองคอมเมนต์มาเล่าให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังกันนิดนึงแล้วกันนะครับว่าตัวเองใช้แล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับถูกใจกับตัวของ iPhone 8 Plus อะไรยังไงหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็จะได้ช่วยในการตัดสินใจมากขึ้นนั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาเล่าความรู้สึกถ้าใครที่ใช้ iPhone 8 Plus อยู่นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการรีวิวการใช้งาน iPhone 8 Plus ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับเผื่อมีใครที่กำลังมองหาอยู่กำลังเล็งๆอยู่นะครับจะได้เอาคลิปนี้ไปช่วยในการตัดสินใจนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมฝากกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ยายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ